สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีพ.ศ. 2569เนาะปีมะเมียใช่ไหม ปีม้าใช่ไหมคะเดี๋ยวพูดผิด น่าจะปีม้า นะคะก็ปีใหม่เรียบร้อยนะ กาลเวลามันก็หมุนไปเรื่อยๆมันเป็นวัฏจักรที่ต้องหมุนไปทำไมคุณสุถึงนั่ง เก้าอี้เพราะ ว่าก็ไม่ได้มีอะไรขายก็มาคุยกับ FC นะคะคุยกับ FC ว่า โอเค ก็เราก็ผ่านพ้น1 ปีเรียบร้อยนะคะ ผ่านพ้น1 ปีเรียบร้อยก็ คุยกันนะคะคุยกันบ้างนะคะคุยกันแบบคนชอบผักคุณสุไปใส่บาตรมานะคะไปใส่บาตรกับน้องอ้นน้องอั้นพี่มุกแล้วก็พี่เกอร์แล้วก็น้องกัปตันนะคะนะ พี่แดงไปวัดนะคะพี่แดงไปทางโน้น นะคะคุณสุไปศาลากลางนะคะไปที่เป็นส่วนรวมนะส่วนรวมนะ โอเค เดี๋ยวนะคะขออนุญาต เอาซับสีขาวมาแป๊บหนึ่งพอดีคุณสุจะ เอามาลองเสื้อให้ชมนะคะ คุณสุใส่ เสื้อภูไทยกาฬสินธุ์แล้วก็สบายสีแดงนะคะเสื้อภูไทยกาฬสินธุ์ก็จะสีขาวแล้วก็ขีดแดงนะคะ ก็ใส่แล้วก็ผ้าถุงสีดำผ้าถุง ลายขอสีดำนะคะนะ เดี๋ยวคุณสุก็จะเอาลายขอมัดหมี่ที่คุณสุใส่เนี่ยค่ะ ว่าจะไม่ยืน นะคะ ที่อัดผ้ากาวแล้วนะคะ220 บาทมาขายคือปีหน้าคือ หลังจากเปิดเทศกาลใหม่ <laughs> เปิดปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ก็จะเอามาขายนะคะเพราะว่าคนก็ยังใส่อยู่นะคะนะก็ยังต้องเวลาออกข้างนอกก็ยังต้องใส่ดำนะ ตอนนี้เวลาไปไหนถ้าไม่ใส่ดำดูแปลกๆนะดูแปลกๆดู กระเป๋าสวยไหมกับผู้สีม่วงเข้ากันเดียเลย <laughs> มาค่ะ คุณสุมีเสื้อใหม่นำเสนอ นะคะคนไหนอยากเป็นเจ้าของรีบเลยนะคะ เป็นลายใหม่นะคะเป็นลายใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นไหมเส้น16นะคะ ไหมเส้น16ฝีมือทองเนียมนะคะฝีมือทองเนียมนะคะ คุณสุกำลังจะเจ็บคอเห็นไหมคะที่คุณสุใส่ marker นะ ให้ดูใกล้ๆพอดียืนนานแล้วปวดขายืนใส่บาตรนะคะ กำลังร้อยรัดกำลังร้อยรัดเข้าไปนะคะคุณสุก็จะเจ็บคอนะคะเจ็บคอ ค่ะ เดี๋ยวคุณสุให้ดูลายนะคะ สีม่วงดอก สีม่วง ลายพระเทพนะสีม่วงพระเทพ ดูงานดอกเขานะคะเดี๋ยวใส่สีขาวให้ชมดอกเฉยๆแต่เวลาซับก็ต้องซับสีม่วงนั่นแหละ เห็นไหมคะ เห็นงานดอกไหม เห็นไหมคะ คนไหนชอบสีม่วงซื้อได้เลยนะคะ นะคะ สวยมากนะคะนะ ส่วนชายนางเห็นไหมคะ ชายนางก็จะมีเกสรที่เป็น ช่อๆนะไม่ใช่เกสรแบบ กะโหลกกะลา เกสรที่เป็นช่อๆนะคะนะก็ สุจะเจ็บคอนะคะกำลังเจ็บคอ ก็ประมาณ เพิ่งมาเพิ่งทานข้าวทานยาเมื่อกี้ ตัวนี้นะคะอก3536นะคะยาว21แขน17นะคะมาตรฐานเปี้ยเลยนะมาตรฐานเปี้ยเลยนะคะนะสวยมากเป็นไหมเส้นเล็กนะคนไหนที่ชอบไหมเส้นเล็กแล้วก็เป็นลายที่สวยนะคะเป็นลายที่สวยนะ ใส่พอดีพอดี เดี๋ยว จะถักให้เสร็จแล้วก็จะใส่ให้ชมพวกนี้นะคะ นะคะ ดูหรูดูแพงดูหรูดูแพงนะคะ คนไหนจะรับก็ โอนปัจจัยมาก่อนเลยนะคะนะ ขายที่ 2,000 บาทนะคะเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ 2,000 บาท ให้ของขวัญ ปีใหม่คุณสุบ้าง ซื้อคุณสุหน่อย ซื้อวันปีใหม่นี่แหละนะคะนะซื้อวันปีใหม่นี่แหละ 2,000 บาทค่ะ ไหมเส้นเล็กนะคะใส่สบายยิ่งใส่ยิ่งนุ่มนะคะแต่คุณสุยังไม่ได้รีดชายออกอีกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเจ็บคอเสร็จก่อนแล้วก็เอาชายรีดขยายออกนิดนึงนะคะนะ คะสวยมากเลย โหสวยจริงๆนะคะนะโอเค 2,000 บาทค่ะนะคะคนไหนจะรับก็รีบรับเลยมาดู ผลงานคุณสุนะคะ ลองผิดลองถูกลองแล้วลองอีกลื้อๆทำนี่ค่ะ หลักฐานยังมีว่าลื้อเห็นไหมคุณสุพันธ์ หลักฐานลื้อ หลักฐานลื้ออยู่เนี่ยนะคะนะ หลักฐานลื้อเมื่อคืนค่ะเพราะว่าทำแล้วไม่ผ่าน รีดดูแล้วก็ไม่ผ่านพอไม่ผ่านก็เลยต้อง ทำใหม่ค่ะ ทำใหม่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าคุณสุต้องอยู่ถึง 4-5 ทุ่ม5 ทุ่มฝ่าเพื่อจะสวดมนต์ใช่ไหมนอนสวดนะนั่งไม่ไหวนอนอิติปิโสขนาดเขายิงพลุกันเที่ยงคืน3 นาทีก็ยิงพลุนะคะอู้พลุดังทั้งจังหวัดเลยก็ยิงพลุปีใหม่กัน ตกใจหมาขึ้นมาบนบ้าน หมาขึ้นมาบนบ้านตกใจ คนก็ตกใจเอาไปดูนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กับขุนน้ำจินใกล้ใกล้กับตรงที่เขายิงพลุนะคะนะโอ้ตุ้ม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  มาดูเสร็จก็มานอนสวดต่อสวดจนงงอ่ะ พอตื่นมาจะเข้าห้องน้ำอีกจะนอนอีกยัง อิปิปิโส อิปิโส ขวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนไปต่อเฉยเลยอ่ะพอรู้สึกตัวขยับตัวทีไร ตี 2ตี 3อิปิปิโสอีก งงมันต่อเนื่องไงหมายว่าคือเราหลับขณะที่สวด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 ไปมันหลับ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 แล้วก็ พอตื่นมาตื่นมาตื่นสามรอบ ตื่นมาอีกก็อิปิปิโสต่อ ปากไปเฉยเลยโอเค นี่ค่ะ นะคะ ทำเรียบร้อยนะคะเป็นพวงเห็นไหมว่าอยากได้เป็นพวงสวยมากเลยเดี๋ยว เห็นไหมคะ สวยมากเลยเพิ่งเสร็จเพิ่งรีดเพิ่งแกะนะคะนะเดี๋ยวกำลังขึ้นอีกแขนประจ้อแล้ว ค่ะ กำลังขึ้นอีกข้างประจ้อ เดี๋ยวต้องไปถักที่เมซอนค่ะ 11 โมงแล้วจะถักแขนนี้ให้เสร็จพรุ่งนี้เสร็จนะคะเสื้อของคุณ สุพิชาพรุ่งนี้เสร็จนะคะพรุ่งนี้เสร็จเนาะโอเค ถ้าไม่ถักก็ไม่เสร็จละนะคะต้องรีบทำนะคะ ส่วนของคุณอะไรนะ คุณอุดมทรัพย์ค่ะ สุดต่อท้ายเลยค่ะโอ้โหดูสิ เกือบจะเสร็จ <laughs> ยังไม่ขึ้นแขนไปชายเกือบจะเสร็จจนชายจะเสร็จเดี๋ยวรอบๆสุทำได้แค่41นะคะนะ40 41ไม่รู้จะใส่ได้ไหมนะคะ41 41 42ประมาณนี้ก็คือไม่ถึง43นะลองดูคือถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวถักให้ใหม่นะคะนะลองดูเพราะว่าสุยังกะ ไม่ถูกหมายว่าที่จริงถ้าสูเพิ่มใต้รักแร้ก็น่าจะ ก็จะเป็น44ประมาณ43 44สุก็เลยถ้าเพิ่ม2ดอกมันก็เป็น44ถ้าถักเท่านี้มันก็จะได้41 42มันก็เลยงงๆว่าเอ๊ะจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยไปก่อนถักตัวแรกก็สุกับตัวใหญ่ก็เป็นประมาณนี้นะคะนะส่วนใครจะรับตัวนี้นะคะ 2,000 บาทโอ้ยังกับของได้ขอได้เขาขาย 2,500 นะคะนั้นนานๆสีม่วงนี้มันจะมานะคะม่วง <laughs> ม่วงไม่ได้ปางนะคะ ม่วงตัวนี้สวยมากคนขาวเนี่ยโอ้โหใส่สวยจริงๆนะคะนะ รับรองนิ่มนะฮะนิ่มมากเลยสบายคือใส่เสื้อแพรวากาฬสินธุ์ไปใส่บาตรแป๊บเดียวโอ้คันขนาดตัวละ1,000 กว่าบาทนะแพรวากาฬสินธุ์เนี่ย เสื้อตัดนะ เสื้อตัดอย่างดียังใส่ลำบากโอ้พอมาใส่เสื้อถักโอ้พอมาถึงบ้านเปลี่ยนรีบเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนแล้วมาใส่เสื้อถักโอ้สบายเลยเพราะว่าเสื้อถักสุคือยิ่งใส่ยิ่งนิ่มไงใส่ไปเรื่อยๆก็นิ่มไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะยิ่ง ไอ้ที่ใส่เส้น20ใช่ไหมอันเนี้ยเส้น16นะดูสิจะความนิ่มจะแค่ไหนนะคะนานๆจะถักมานะคะม่วงเม็ดละปางเนี่ยนะคะม่วงเม็ดละปางเนี่ยก็จะสวยเป็นม่วงเขาเรียกว่าม่วงพระเทพอันเนี้ยคือม่วงจะเข้มกว่าม่วงของราชินีศรีดาก็จะอ่อนกว่านี้ถ้าม่วงพระเทพก็จะสีนี้เลยนะคะนะสวยมากๆเลยค่ะนะยอมรับว่าสวยจริงเดี๋ยวสุดจะใส่เสื้อซับสีม่วงอ่อนแต่ถ้าคนอยากโชว์ลายให้ใส่ซับสีขาวได้เลยสีเนื้อได้เลยนะคะนะ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวซับเนี่ยนะคะสุขาย80 บาททุกไซส์นะเดี๋ยวสุจะลดราคาให้นะคะช่วงปีใหม่ลด70 บาทลด10 บาทเลยถ้าคนไหนจะรับซับช่วงนี้สุลดแค่70 บาทนะคะ70 บาทรีบซื้อไปไว้ใส่เลยนะคะสอยติดตรงไหล่นะคะนะสอยติดตรงไหล่เนี่ยค่ะเวลาใส่แล้วเราจะไม่โป๊แล้วก็มันทำให้ อะไรคะเย็นสบายขึ้นมาแล้วก็ลังเข็มลังได้จะไม่โดนเนื้อเราก็จะสบายสบายนะคะโอเค เสื้อซับสุก็จะประมาณนี้นะคะนะ สุทำเฉพาะเสื้อ คือไม่มีใครทำขายนะคะคือมีสุเป็นเจ้าเดียวของโลก แล้วสุก็ไม่ให้ทำเป็นดูกสุเย็บโค้งเลยเพราะว่าถ้าทำเป็นดูกเขาจะเป็นหนาขึ้นมาตรงไหล่คือเขาจะไม่แนบกับเสื้อถักสุก็ลึงถึง ทำโค้งเขาเฉยๆนะคะแต่เขาจะอยู่ทรงอย่างนี้เลยค่ะนะคะเขาจะยืดด้านนี้แต่เขาจะไม่ยืดด้านนี้นะคะนะกี่ปีก็ไม่เป็นไรนะคะกี่ปีก็ไม่เป็นไรนะคะเพียงแต่ว่าจะใส่ ใหญ่เกินตัวได้นะคะนะพอดีตัวอย่างคุณสุก็ใส่ไหมคะสีดำนะคะก็ ซื้อไปไว้ค่ะนะคะเวลาเราใส่เราก็สอยตรงนี้ค่ะนะคะสอยแค่ไหล่เนี่ยค่ะมันจะมีดูของมันแล้วก็จับให้มันพอดีนะคะให้ขยับจากตรง คอเนี่ยประมาณข้อมือหนึ่งนะคะแล้วก็ข้างหน้าก็จับต่ำกว่าข้างหลังอยู่แล้วเห็นไหมคะนะก็ไปใส่ดูเราจะไม่โป๊ นะคะแล้วก็เขาก็ไม่หนาแล้วก็ไม่หลอนนะคะใส่สบายสบายนะดูสุลดให้10 บาทนะคะเหลือ70 บาทเพราะว่าสุกำลังจะตัดตัวใหม่มาสีใหม่มานะคะคนไหนซื้อก็ลองถามดูว่ามีสีไหนบ้างนะคะนะ โอเคตอนนี้ สุเดี๋ยวสุจะ ถักคอนะคะคนไหนรับโอนปัจจัยมาเลยนะเพราะว่าปีใหม่ปัจจัยหมดเลย หมด หมดเลยหมดเกลี้ยงนะคะนะโอ้ ใช้ดีแท้นะ ผ้าถุงนะก็ต้องขอบคุณคุณพี่สนิทนะคะ อุดหนุนผ้าถุงไปผืนหนึ่งนะคะอุดหนุนไปเรียบร้อยสุใส่ถุงอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหปีใหม่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีจริงๆนะคะ <laughs> ประเดิมให้ถ้าวันแรกของปีนี้ประเดิมให้เนี่ยแล้วก็คนมีศีลด้วยประเดิมให้โอ้สงสัยสุจะขายดีทั้งปีแหละทั้งปี669แน่ๆเลยเพราะว่าคนมีศีลซื้อนะคะพี่แดงบอกว่าถ้าไม่มีใครเอาไว้พี่นะเดี๋ยวพี่จะเอา นะคะพี่แดงก็จองผืนนี้ค่ะนะคะไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีคนเอาสวยมากๆเลยนะคะตัดออกมารับรองสวยสงสัยยังไม่เห็นผ้านะคะ ผ้าไม่มีย้วยนะคะแน่นเปี้ยนะคะเป็นฝ้ายทอฝ้ายเส้นเล็กนะคะแน่นเปี้ยแต่ที่สำคัญก็คือลายก็อยู่ตรงกลางเกือบจะลงข้างล่างเห็นไหมคะเขาจะเด่นเวลาเดินไปไหนก็จะเด่นตรงลายนะคะนะ นานๆจะมีงานขีดลายมานะคะขีดลายเหมือนผู้ไทยนะคะอันนี้เป็นของแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วมีตะหล่องสีนี่ใส่เสื้อสีไหนก็สวยนะคะสวยแน่นอนนะคะเป็นผ้าฝ้าย 100% เลยนะคะเป็นฝ้ายเส้นเล็กทอแน่นมากนะคะนะอัดผ้ากาวก็จะพอดีนะคะสีหนังก็คือสีน้ำตาลสวยมากสีผู้เฒ่าเราตัดกางเกงก็สวยตัดเสื้อก็สวยนะคะรับรองใส่สบายสบายแน่นอนนะคะนะกำอ้อยเนาะได้เลยนะคะแต่พี่สาวรู้สึกว่าเดี๋ยวเอาไว้พี่นะถ้ายังไม่มีใครซื้อนะคะ300 บาทไม่มีใครขายหรอกค่ะนะคะก็ขาย690 700กันนะคะตัวนี้นะคะนะ สุเหลือสีน้ำตาลแล้วก็ สีเขียวหัวเป็ดเป็นสีที่หายากนะคะ เขียวหัวเป็ดเป็นสีที่หายากแต่หัวเป็ดคือเขามีชมพูนุชไงคะเห็นไหมคะ สวยสวย สวยไม่มีที่ติจริงสุเหลือแค่2ผืนนะคะสุเหลือแค่2ผืนนะคะผืนละ300 บาทนะคะ300 บาทเนาะ คุ้มมากคนไหนซื้อคุ้มนะคะ อัดผ้ากาวขึ้นมาโอ้โหสวยตัดกางเกงก็สวยนะคะตัดกางเกงก็เด่นนะคะตัดกางเกงก็เด่นนะคะนะ สุเหลือแค่นี้ผืนละ300นะคะนะ ส่วนผ้ามัดหมี่ค่ะนะคะ ผ้ามัดหมี่สุเหลืองานเต่าในตารางคือ ลายหล่องลงเนี่ยค่ะสุเหลือแค่ผืนเดียวค่ะ450เท่าทุนค่ะนะคะคนไหนจะรับได้เลยนะเหลือผืนเดียว450นะคะเหลือแค่นี้ค่ะทั้งบ้านนะคะไม่มีของขายค่ะส่วนตะกร้าเหลืออยู่ 2-3 ใบวันนี้ก็หิ้วตะกร้ากับน้องอ้นน้องอั้นคนละใบ นะคะเอาตะกร้าไป ใส่บาตรก็ใส่ขนมไปใส่สูก็ใส่ยาคูใส่นมอะไรเงี้ยก็ไปใส่บาตรนะคะ ก็มีความสุขดีนะคะมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสพระก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะคนบุญหรือว่าคนมีศีลนะคะจะเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะนะอารมณ์ดีใจดีดีกับทุกคนนะคะเจอก็เจอคนดีๆมันเป็นเคมีไหลหากันเขาว่านะเคมีมันไหลหากันก็เจอแต่คนดีๆนะคะ พี่แดงก็กลับมาจากวัดเมื่อกี้ค่ะนะคะ พี่แดงก็ไปมุม <laughs> พอดีถอดถุงเท้าเริ่มร้อนแล้วพี่แดงก็ไปมุมนงสุก็ไปมุม <laughs> ต่างคนต่างไป <laughs> โทรไปก็หาพี่มกพี่มกไปโทรว่าน้องอยู่ไหนนะคะ เสื้อของคุณวิไลยังอยู่นะคะนะ 2,500 ค่ะพี่แดงว่าทำไมถักเนียบได้ขนาดนี้นะคะนะ 2,500 นะคะแต่ถ้าพอดีตัวสุนะสุซื้อแล้วค่ะ <laughs> นะสุซื้อแล้วเพราะว่ามันตัวใหญ่อะเสื้อถักใส่ใหญ่ไปก็ไม่สวยใส่แน่นจนเห็นรัดรูปก็ไม่สวยนะคะต้องห่างจากเราประมาณข้อมือช่องไฟต้องมีช่องไฟนะคะนะโอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าไง หลังปีใหม่ <laughs> หลังปีใหม่ก็คือหลัง คือให้คนเขากลับไปก่อนวันที่4ที่5กลับไปถึงจะเริ่มทำธุรกิจต่อช่วงนี้เขาหยุดกันนะคะก็มีสู่พูดเบาๆอยู่คนเดียวนี่แหละสู่ก็ คุยกับ FC ถ้าว่างๆเข้าฟังเข้าดูคุณสุเข้าดูคุณสุแล้วกันนะคะเข้าดูคุณสุว่าคุณสุทำอะไรบ้างนะการดำเนินชีวิตคุณสุนะคะแต่ถ้าคนไหนว่า คุณสุอยู่ว่างๆซื้อไหมหน่อยซื้อไหมไปถักอ่ะช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะไหม <laughs> ช่วยอุดหนุนไหมซื้อไหมไปถักกันนะนั่งถักเผื่อแม่ไม่แน่นะได้เสื้อตัวใหม่มาใส่นะ <laughs> ได้เสื้อตัวใหม่มาใส่เนาะก็ถักไป พี่แดงกำลังถักตัวไหนพี่แดงเอาเสื้อมาโชว์หน่อยพี่ เอาเสื้อมาโชว์หน่อย เดี๋ยวพี่แดงเขา ถักเสื้อนะคะ คนไหนจะเป็น คนไหนต้องการของพี่แดงนะคะโอนปัจจัยให้พี่แดงก่อนเลยได้เลย <laughs> เมื่อคืนพี่แดงก็ไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะมันข้ามปีน้องหญิงเขานะคะ ที่วัดเฉลิมทุ่งสว่างนะคะนะ มันสวดอยู่ห้องนะคะ สวดไปสวดมา เสียงพูดตกใจ <laughs> หมาตกใจหมาวิ่งเข้าก็จะเข้าห้องอยู่หมาให้หมูอ่ะโอ้ยหลายเนี่ยมันกลัวมันขึ้นมาอยู่บนนี้เลยนะคะไหนดอกมะลิอ่ะ
ได้ก็กำลัง
<laughs> มายกไม้ใกล้น้องหน่อยอันนี้น้องยืนนานปวดขา ยืนรอใส่บาตรโอเคเดี๋ยวจัดการ
กำลังจะทำแขนสองแขน
อันนี้ยังไม่เกาะเดี๋ยวหลุดดิเกาะยัง เกาะนะ ถ้าตับปุ๊บเราต้องเกาะดอกมะลินะคะสีเดียวกันกับคุณสุนะคะเลือกสีดำอมเทานะคะนะ
ไว้
ดอกมะลิค่ะตัวนี้อก3 43 44นะคะ43 44นะประมาณเนี้ย ใหญ่มากพี่คิดว่าน่าจะรีดมันจะออกอีกนะ เดี๋ยวนะคะ ประมาณ42 43นะคะ42 43นะคะนะเนี่ยดอกมะลิค่ะนะคะพี่แดงกำลังทำแขนสองข้างแล้วนะคะคนไหนต้องการนะทักมาได้เลยนะ 2,200 ค่ะนะคะโอนมาปัจจัยให้พี่แดงปีใหม่หน่อย 2,200 ค่ะ 2,200 นะคะนะสวยมากพี่แดงเขาเจ๋งดอกมะลิอยู่แล้วค่ะดอกมะลินะคะเป็นเสื้อถักที่ไม่เบื่อคือดอกมะลินะคะเป็นใส่ได้ทุกเทศกาลและเป็นเสื้อถักลายที่ไม่เบื่อเลยนะคะใส่ได้ทุกงานเลยดอกมะลิเนี่ยนะคะนะ แต่มันถักไปช้ามันเสร็จช้าว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็พี่แดงกำลังขึ้นนะคะ สีขาวนะคะผ่านพุ่มที่คุณสุใส่เขาเรียกผ่านพุ่มนะคะสีขาวเห็นพี่สนิทบอกว่าอยากได้สีขาวพี่แดงขึ้นนะคะหาปัจจัยมาจ่ายพี่แดงได้คิด 2,000 นะคะตัวนี้อก42นะคะ42เนาะนะ42นะคะพี่สนิทอยู่วัดได้ยินเปล่าคะนะพี่แดงขึ้นให้แล้วสวยแน่นอนสีขาว แปลกนะคะพานพุ่มนี่สีขาวกับสีครีมเนี่ยสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆนะคะนะโอเคเอาปัจจัยมาจ่ายเลย นะคะพี่แดงขึ้นให้ชมแล้วแต่ถ้าพี่สนิทไม่รับก็เดี๋ยวคนอื่นรับก็โอนปัจจัยมาเลยนะคะนะเพราะว่าถ้าเป็นพี่สนิท 2,000 นะ <laughs> ก็คงจะ 2,000 เหมือนกันเนาะ นะแต่ดอกมะลิถักยากค่ะถักยากมากนะ 2,200 ตามหลังจริงต้อง 2,800 นะ 2,500 นี่สุขาย 2,200 ให้พี่แดงก็มีปัจจัยปีใหม่นะคะเมื่อคืนก็ ซื้อหมูกระทะเลี้ยงหลาน <laughs> หอมตังกันแชร์ค่ะย่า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 กับแม่แม่แชร์กันป้าป้าย่าย่าแชร์กันสามคนแชร์กันนะคะนะโอเคงั้นก็ สุก็มาฝากปีใหม่เอาบุญมาฝากกันนะคะ FC สุคิดว่าทำบุญทุกท่านอยู่แล้วไปวัดทุกท่านอยู่แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเราถึงทำแล้วบุคคลนั้นก็จะมีจิตที่เบิกบานนะคะวันนี้ก็ฟัง เจ้าอาวาส วัดกลางหรืออะไร เจ้าคณะ จังหวัดหรือรองเจ้าคณะจังหวัดอะไรนะคะท่านก็เทศบอกว่าการรักและสามัคคีนะคะ คือคำว่ารักกับสามัคคีก็คือต้องไม่มีพรรค ต้องไม่มีพวกนะคะต้องไม่มีพรรคไม่มีพวกนะคะถ้ามียังมีพรรคมีพวกถ้ามีพรรคก็จะไม่มีความรักถ้ามีพวกก็จะไม่มีสามัคคีนะคะต้องไม่มีพรรคไม่มีพวกก็คือรักและสามัคคีนะคะนะ อันนี้ท่านก็บอกว่าให้ทำคนเป็นมนุษย์และทำมนุษย์ให้เป็นอริย นะคะ เป็นอริยะนะคะนะก็ท่านบอกว่าคำว่าคนก็คือแค่อะไรคะตื่นมากินนอนอะไรแค่นี้ก็อยู่ตามอาการก็คือบ้องตื่นหน่อยนึง <laughs> สอนธรรมก็ไม่จำเป็นคนพาลระดับหนึ่งนะคนเนี่ยเพราะว่ามันคนมั่วมั่วมั่วไป แต่ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมนุษย์เป็นผู้ประเสริฐกว่าคนนะคะ เป็นผู้ประเสริฐเขาเรียกมนุษย์นี่เขาเรียกสำหรับคนที่ประเสริฐนะคะ คนที่ประเสริฐคนที่ มีศีลระดับหนึ่งคนเข้าวัดฟังธรรมอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่พัฒนาแล้วระดับหนึ่งเขาเรียกว่ามนุษย์นะคะ อริยะหมายถึงผู้ที่ห่างไกลกับกิเลสแล้วผู้ที่มีศีลมีธรรมนะคะนะอริยะนะคะ ก็เหมือนอริยสงฆ์เจ้าอะไรอย่างเงี้ยใช้นำหน้าคำว่าอริยะนะคะคำว่าอริยะก็คือผู้ที่พัฒนาแล้วนั่นเองนะคะนะเราจงเป็นผู้ที่พัฒนาแล้วเป็นผู้ที่มีศีลพร้อมนะคะ แต่ปีไหนไม่ว่าปีไหนก็ตามนะคะ ผู้มีศีลก็ต้องมีศีลตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ <laughs> สุเนี่ยก็อยู่กับยายคุณยายคุณสุก็ถือศีลตลอดก็เลยโตมาด้วยบล็อกของยายเลยนะคะดังนั้นก็อยากอะไรเลย เราก็ให้มีศีลมีธรรมในปีใหม่นี้แล้วกันนะคะนะมีศีลมีธรรมแล้วเป็นอริยะแล้วกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ